ครับนักเรียนครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการฝึกหัดเบื้องต้นในท่าที่สองนะครับซึ่งมีชื่อเรียกท่าว่าท่าถองสะเอว นะครับวิธีการปฏิบัตินะครับเราก็จะเริ่มต้นด้วยการนั่งพับเพียบเหมือนท่าตบเข่านะครับก็คือจะต้องนั่งพับเพียบทางด้านขวานะครับมือทั้งสองจะต้องอยู่ที่หัวเข่าทั้งซ้ายและขวานะครับหลังต้องตึงนะครับศีรษะต้องตรงเปิดปลายคางตามองไกลนะครับอันนี้เป็นท่านั่งในการที่จะปฏิบัติท่าถองสะเอว นะครับในท่าถองสะเอวนี้จะไม่มีการนับจังหวะเหมือนท่าตบเข่านะครับเราจะทำตามจังหวะไม้เคาะที่ครูเคาะให้สัญญาณนะครับ จะเริ่มต้นด้วยการรัวไม้เพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนนะครับเมื่อครูเคาะสัญญาณหนึ่งครั้งให้นักเรียนทุกคนนั้นยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาหงายท้องแขนนะครับแล้วก็ กำข้อกำมือหักเข้าหาท้องแขนนะครับแขนทั้งสองข้างจะต้องยกอยู่ระดับที่ข้างลำตัวนะครับนักเรียนดูนะครับวิธีการปฏิบัติ ครับ นะครับเป็นการเตรียมตัวนะครับ ครับนะฮะนักเรียนเห็นยังฮะเราต้องยกแขนขึ้นอยู่ระดับลำตัวนะครับแล้วก็หงายท้องแขนกำข้อมือหักเข้าหาท้องแขนนะครับวิธีปฏิบัติของการถองสะเอวนั้นเมื่อครูเคาะสัญญาณไม้เคาะให้นักเรียนใช้มือข้างขวานะครับมือข้างขวา กระทุ้งไปที่สะเอวทางด้านขวาพร้อมกับเหยียดแขนซ้ายออกไปทางด้านซ้ายแล้วก็ยักคอไปทางด้านซ้ายนะครับปฏิบัติครับ นะฮะไม่มีการนับจังหวะนะครับนักเรียนนะฮะเห็นนะครับว่าเราใช้มือขวานั้นกระทุ้งไปที่สีข้างข้างขวาแล้วก็ เหยียดแขนซ้ายออกไปทางด้านซ้ายพร้อมกับเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายครับในจังหวะที่สองนะครับเราจะใช้ข้อศอกซ้ายนี้กระทุ้งมาที่สีข้างทางด้านซ้ายแล้วก็เหยียดแขนขวาไปทางด้านขวาพร้อมกับยักคอไปทางด้านขวานะครับ ครับ นะครับนักเรียนเห็นยังครับนะฮะไม่ยากนะครับ จังหวะที่สามนะครับให้ใช้ข้อศอกขวากระทุ้งไปที่สีข้างข้างขวาแล้วก็เหยียดแขนซ้ายออกไปทางด้านซ้ายพร้อมกับยักคอทางด้านซ้ายนะครับ ครับ นะครับ จังหวะต่อไปนะครับ เมื่อครูเคาะให้นักเรียนใช้ข้อศอกซ้ายนั้นกระทุ้งมาที่สีข้างข้างซ้ายนะครับแล้วก็เหยียดแขนขวาไปทางด้านขวาพร้อมกับยักคอไปทางด้านขวานะครับ ครับ อ่า คราวนี้เราจะให้พักนะครับด้วยการ เคาะรัวสัญญาณลงเป็นสัญญาณจังหวะว่าหมดการปฏิบัตินะครับ คราวนี้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติเองนะครับนักเรียนลองฝึกปฏิบัติเองนะครับทุกคนนะครับเริ่มต้นทุกคนต้องนั่งพับเพียบนะครับพับเพียบทางด้านขวาก่อนนะครับหลังตึงครับนักเรียนนะครับหลังตึงแล้วก็มือต้องวางอยู่บนเข่าทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดศีรษะตรงครับเปิดปลายคางตามองไกลนะครับ ดีครับนักเรียน นะครับ ครับเราจะเริ่มปฏิบัตินะครับด้วยการรัวไม้ก่อนเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเป็นการเตรียมตัวนะครับ ครับดีครับนักเรียนนะฮะเตรียมตัวนะครับ ครับยกแขนขึ้นทั้งสองข้างนะครับทุกคนต้องหงายท้องแขนนะครับอย่าคว่ำแขนนะฮะหงายท้องแขนแล้วก็ที่สำคัญก็คือ กำมือทั้งสองข้างนะครับกำมือแล้วหัก ข้อมือเข้าหาท้องแขน นะครับหน้าตรงก่อนเราจะเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติด้วยการกระทุ้งสีข้างข้างขวาก่อนนะครับปฏิบัติครับ นะครับดีครับใช้ข้อศอกข้างขวานั้นกระทุ้งที่สีข้างข้างขวานะครับแขนซ้ายต้องเหยียดออกไปทางด้านซ้ายนะครับนักเรียน ที่สำคัญก็คือต้องยักคอทางด้านขวานะครับอย่ายักคอด้านซ้ายนะครับ ต้องยักคอด้านขวานะครับอย่างเดียวนะครับ ท่าต่อไปท่าที่สองครับนะครับเราจะกระทุ้งสีข้างข้างซ้ายนะครับ ดีครับนักเรียนนักเรียนใช้ข้อศอกซ้ายนะครับกระทุ้งไปที่สีข้างข้างซ้ายมือขวาเหยียดไปทางด้านขวานะครับแล้วก็ยักคอทางด้านขวานะครับ ครับต่อไปกระทุ้งสีข้างข้างขวาครับนักเรียน ครับดีครับถูกแล้วครับนักเรียนครับดีครับใช้ข้อศอกขวากระทุ้งไปที่สีข้างข้างขวานะครับแล้วก็เหยียดแขนซ้ายออกไปทางด้านซ้ายพร้อมกับยักคอทางด้านซ้ายนะครับ ท่าต่อไปครับนักเรียน ครับดีครับกระทุ้งสีข้างข้างซ้ายด้วยข้อศอกซ้ายนะครับแล้วก็เหยียดแขนขวาออกไปทางด้านขวาพร้อมกับยักคอทางด้านขวา มันมีเทคนิคอยู่นิดนึงครับนักเรียนเพื่อที่จะทำให้นักเรียนนั้นไม่เกิดความสับสนในการกระทุ้งสีข้างให้นักเรียนกระทุ้งสีข้างแรงๆครับเราก็จะได้รู้ว่าตอนนี้เรากระทุ้งสีข้างด้านขวาหรือด้านซ้ายเพราะถ้าเราไม่กระทุ้งให้แรงบางทีเราอาจจะเผลอ จำไม่ได้ว่าเรากระทุ้งสีข้างด้านไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้นักเรียนกระทุ้งให้แรงนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังปฏิบัติอยู่ทางด้านขวาตอนนี้เรากำลังปฏิบัติอยู่ทางด้านซ้ายนะครับนักเรียน ครับ นักเรียนพอทำได้ไหมครับ ถ้าพอทำได้นะครับเดี๋ยวจะขอให้นักเรียนนั้นทำพร้อมกับคุณครูที่ทำท่าอีกสักรอบหนึ่งนะครับและเราก็จะจบคลิปการฝึกปฏิบัติท่าของเซเอลนะครับ นักเรียนลองปฏิบัติดูนะครับ นะครับ รัวไม้ลงก่อนนะครับนักเรียนครับนะครับอันนี้เป็นการลดมือลงมาอยู่ที่เข่าทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับและเดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติ พร้อมกันกับคุณครูอีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบสุดท้ายตอนนี้ให้นักเรียนได้พัก เรื่องของการใช้แขนก่อนนะครับเริ่มด้วยการนั่งพับเพียบนะครับนั่งพับเพียบทางด้านขวานะครับมือวางอยู่ที่หัวเข่าทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับหลังตึงนะครับศีรษะตรงเปิดปลายคางตามองไกลนะครับเราจะเริ่มปฏิบัติแล้วนะครับนักเรียนครับ นะครับ ครับเตรียมตัวนะครับ ครับยกแขนขึ้นมานะครับนักเรียนครับ อย่ายกสูงมากนะครับเราไม่ได้เบ่งกล้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยลดข้อศอกลงมาให้อยู่ที่ข้างลำตัวนะครับ แล้วเราจะเริ่มปฏิบัติด้วยการกระทุ้งสีข้างข้างขวาก่อนนะครับนักเรียน ครับใช้ข้อศอกขวากระทุ้งไปแรงๆนะครับที่สีข้างข้างขวานะครับพร้อมกับเหยียดแขนซ้ายออกไปทางด้านซ้ายคอยักคอไปทางด้านซ้ายนะครับต่อไปนะครับ กระทุ้งสีข้างด้านซ้ายนะครับใช้ข้อศอกซ้ายนะครับ ครับดีครับ กระแทกแรงๆนะครับนักเรียนจะได้รู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังทำท่าทางด้านซ้ายอยู่นะครับเหยียดแขนขวาออกไปทางด้านขวาและยักคอทางขวานะครับ ปฏิบัติครับต่อไปครับ ครับใช้ข้อศอกขวากระทุ้งไปที่สีข้างข้างขวานะครับแล้วก็เหยียดแขนซ้ายออกไปทางด้านซ้ายพร้อมกับยักคอทางซ้ายนะครับ ปฏิบัติครับ ครับ เอ่อเราใช้ข้อศอกซ้ายกระทุ้งไปที่สีข้างทางด้านซ้ายนะครับเหยียดแขนขวาออกไปด้านขวาแล้วก็ยักคอไปทางด้านขวานะครับ ในทางการทำท่าถองสะเอวเราจะไม่มีการนับจังหวะนะครับฟังเสียงจากสัญญาณไม้เคาะของครูอย่างเดียวนะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นการจบท่านะครับนักเรียน นะครับนี่คือการจบท่าต้องฟังสัญญาณเสียงรัวไม้ลงมาแล้วเราถึงจะลดมือลงมาได้นะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำนะครับก็คือท่าปฏิบัติของการถองสะเอวนั้น จะต้องฟังจังหวะอย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องนับจังหวะนะครับ ถ้าครูเคาะสัญญาณรัวไม้เริ่มต้นก็หมายความว่าให้เตรียมพร้อมที่จะยกแขนทั้งสองข้างขึ้นรอจนกว่าครูจะเคาะสัญญาณไม้หนึ่งครั้งให้ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะครับ ต่อจากนั้นนักเรียนต้องตั้งสติให้ดีด้วยการกระทุ้งข้อศอกขวาก่อนนะครับกระทุ้งไปที่สีข้างข้างขวาแล้วก็เหยียดแขนซ้ายออกไปพร้อมกับยัดคอไปทางด้านซ้าย นะครับต่อไปก็กระทุ้งข้อศอกซ้ายมาที่สีข้างข้างซ้ายแล้วก็เหยียดแขนขวาออกไปทางด้านขวา พร้อมกับยัดคอทางด้านขวา นะครับการปฏิบัติท่าถองสะเอวจะมีอยู่สองข้างก็คือทำด้านขวาและทำด้านซ้ายทำตามจังหวะไม้เคาะที่ครูเคาะให้สัญญาณรอฟังจนกว่าเมื่อครูเคาะสัญญาณรัวไม้ลงเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าเป็นการสิ้นสุดการฝึกหัดการปฏิบัติท่าถองสะเอวนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนคง ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นการ ฝึกเบื้องต้นในท่าเต้นเสานะครับและเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ